สวัสดีทุกคนครับสวัสดีต้นพุฒต้นพริกด้วยนะครับ
หนูวิ่งเลยอะครับพ่อ
โอเค วันนี้พ่อเสกจะพาทุกคนมาดู
เพื่อนเดี๋ยวนะ
นี่ ทุกคนวันนี้พ่อจะพาทุกคนมาดูไอ้นี่ครับก็คือว่าเนี่ยเรามีกระต่ายทุกคนน่าจะเคยได้ยินนิทานกระต่ายกับเต่าเนาะพุทธเคยได้ยินไหม
ไม่ได้
ปกติแล้วเนี่ย กระต่ายกับเต่าถ้าในนิทานน่ะ กระต่ายกับเต่าอ่ะเวลาแข่งกันน่ะตัวไหนจะเป็นชนะ
เต่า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 
เต่าจะชนะใช่ไหมทำไมกระต่ายวิ่งเร็วกว่าทำไม กระต่ายไม่ชนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่ากระต่ายมันนอนใต้ต้นไม้
เพราะว่ากระต่ายชอบนอน
ไม่ เนี่ย ตัวหมีเนี่ยมันวิ่งเร็วนะ
อ๋อเหรอ เพราะว่าอะไรพุทธเอาใหม่ดิเพราะว่าทำไมครับทำไมกระต่าย อ๋อเพราะว่ากระต่ายมันนอนใต้ต้นไม้เต่ามันก็เลยวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่กระต่ายเดิน
อ๋อกระต่ายเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอกระต่ายเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็มันก็ ยังไง
มันก็ตาม
อ๋อเต่าก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็ชนะใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ยพ่อจะให้ทุกคนเนี่ย พ่อจะให้พุทธกับพริกเนี่ย เล่นกระต่ายกับเต่ากัน พ่อจะให้วิ่งแข่งกับกระต่ายดูว่า เต่าพุทธกับเต่าพริกเนี่ยจะวิ่งชนะหรือเปล่าตอนเนี้ยพ่อมี อันนี้นี่ไงมันจะมีนี่มีโค้กทุกคน แต่จริงๆแล้วมันจะมีไอ้นี้ด้วยนะทุกคนมันจะมี เขาเรียกว่าเป็นหลอดอะไรนะพุทธที่ทำให้สู้อะ หลอดโค้กนี่เห็นไหม จริงๆแล้วอ่ะมันมีด้วยแต่ต้นพุทธกับต้นพริกอ่ะเขาชิมไปก่อนทำให้ มันพุ่งหายไปเลยโอ้โหเสียดายมากเลยเพื่อนๆทีเนี้ย
แต่พุทธมันยังมีอยู่ในครัว
ของพุทธกับพริกก็ยังอยู่ในขวดใช่ไหม
แป้งไม่มีแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่หนูคงหนูมีนะ
ของหนูมีเหรอทีเนี้ยพ่อ จะกติกามีอยู่ว่าก็คือว่า ถ้าใครวิ่งจากเนี้ยแข่งกับกระต่ายนะเดี๋ยวพ่อจะปล่อยกระต่ายอันนี้ชื่ออะไรนะพุทธ น้องอะไรนะ น้องสตรอเบอรี่ แข่งกับพุทธกับพริกดูว่าใครจะวิ่งถึงเส้นชัยก่อน ลองดูถ้าใครวิ่งไปก่อนแล้ววิ่งไปกลับไปกลับ วิ่งไปแล้วก็วิ่งไปวิ่งกลับอย่างเงี้ยแล้วก็ดูดจนโค้กหมดเนี่ยคนนั้นเป็นคนชนะได้ไหม ได้ไหม โอเค อ่ะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยพ่อจะให้ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพ่อเอาไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวซ้อมก่อน เดี๋ยวพ่อจับให้เดี๋ยวพ่อจับให้อ่ะ เดี๋ยวก่อนซ้อมก่อนเดี๋ยวพลิกเดี๋ยวพ่อจะให้พุทธทำให้ดู อ่ะพุทธทำให้ดูก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะ พุทธพร้อมไหม
ครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อ่ะ พร้อมนะ พร้อม3 4ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระต่ายวิ่งแล้วดูดิ เฮ้ยไปแล้วพุทธ เดี๋ยวพ่อจับเอง นี่แล้วใครเสมออ่ะ เฮ้ยใครชนะอ่ะ
พุทธ
พุทธเฮ้ยพลิกยังไม่วิ่งเลยพลิกมาดูดแล้วอ่ะพลิกมาวิ่ง
ห้องหนูมี
โอเคพุทธมาดูดก่อน อ่ะต่อไปพลิก อ่ะพลิกวิ่งเข้ามาใส่พลิกก่อนพลิกแล้ววิ่งหนึ่ง สองสามพลิกไว้ก่อนพลิกไปก่อนหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุทธ กระต่ายวิ่งไปแล้วระวังระวังเดี๋ยวพ่อจับเองระวัง เฮ้ยมานี่เร็ว ระวังระวัง
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พ่อ
รอบแรกใครชนะเนี่ย เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเฮ้ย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  มานี่มานี่มานี่แล้ว
ดีเลย
อ่ะต้นพุทธอีกรอบหนึ่ง ให้ฝึกกระต่ายออกกำลังกาย
กระต่ายมันจะได้หอมหอม
อ่ะ พร้อมยัง
ครับ
เนี่ยนี่กระต่ายพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะ หนึ่งพุทธยืนพุทธยืน หนึ่งสองสามวิ่งเฮ้ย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 พุทธระวัง ระวังเดี๋ยวพ่อจับเองเดี๋ยวพ่อจับเอง เฮ้ย เฮ้ยตกลงใครชนะเนี่ย เดี๋ยวพ่อจับเองพุทธต้องวิ่งไปกินโค้กให้หมดก่อนเฮ้ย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 รอบนี้ใครชนะเนี่ยเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย
ต่ายวิ่ง ออกสนาม
กระต่ายวิ่งออกสนามไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่พลิกรอบหนึ่ง เฮ้ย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  ไม่พลิกวิ่งรอบหนึ่งอะพลิก อ่ะพลิกแล้ววิ่งกับแข่งกับกระต่าย พลิกหนึ่งสองสามเร็ว หนึ่งพลิกวิ่งไปก่อน พลิกวิ่งไปก่อนหนึ่งสองอ่ะพลิกวิ่งไปก่อนแล้ว พลิกวิ่งไปก่อน
ให้กระต่ายไปก่อน
อ่ะให้กระต่ายไปก่อนก็ได้หนึ่งสองสามอ่ะกระต่ายไปก่อน เฮ้ยพลิก เฮ้ยกระต่ายหยุดเห็นไหมทุกคนแต่เต่าอะไปก่อน เต่าไปกินโค้กก่อนเฉยเลย
นี่ให้กระต่ายมันพักก่อน
โอเค
ให้กระต่าย
เดี๋ยวให้กระต่ายพักก่อน
พักสัก 1 ชั่วโมงอ่ะ
นี่ เดี๋ยวให้เต่าไปกินโค้กก่อน แต่เต่าพริกอ่ะไม่กล้ากินไอ้ไม่กล้าวิ่งกับกระต่ายเพราะว่าอะไรรู้ไหม กลัวกัด แต่พุทธอ่ะ พุทธรอบแรกเสมอกัน กระต่ายเสมอกัน โอ้โห นี่คือเกมกระต่ายกับเต่าแต่พริกอ่ะไม่วิ่งเพราะว่าพริกกลัวเต่าไง
หนูจะหมดแล้วไม่กลัวกระต่าย
เฮ้ยกลัวตายกลัวกระต่ายแต่พุทธอ่ะกินโค้กอ่ะหลายรอบแล้วเนี่ยโค้กหมดแล้วเหลือของพริกอ่ะ เพื่อนๆจริงๆแล้วมันสู้ซ่านะ นี่ มันสู้ซ่านะแต่พุทธอ่ะทำไอ้นี่ก่อนไง
ก็ดูมันยัง หนูจมเข้าไปใน
อะไรนะ
ไอเนี่ยมันหลอดโค้กอะมันทำจากเมนทอส
อ๋อโค้กมันทำแบบ
โอเค เริ่มได้
พร้อม โอเคเริ่มได้เฮ้ยเฮ้ย พริกพริกเฮ้ย นี่กระ
อยู่ตรงนี้
เฮ้ยกระต่ายหยุด นี่เห็นไหมมันเหมือน แต่ในเกมในนิทานบอกว่าเต่าต้องหยุดใช่ไหมแต่รอบนี้ทำไมกระต่ายหยุดอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันน่าจะเหนื่อยแล้วเปล่า
คน กระต่ายชนะกับเต่า
อะไรนะ เฮ้ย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  เฮ้ยระวังนะระวัง นั่นไงเต่าวิ่งตามกระต่ายไปแล้ว โอ้โห
เราจะปล่อย ให้
มาพลิกวิ่งกับกระต่ายรอบหนึ่งมา เร็วนี่วิ่งรอบหนึ่งพลิก ไม่กลัวอันนะหนึ่งสองสามเฮ้ยไปแล้วพลิกแล้ววิ่งเฮ้ยเฮ้ย ไป เต่าชนะเฉยเลยกระต่ายเลยกระต่ายเลยหยุด เฮ้ยกระต่ายหยุดแสดงว่ากระต่ายเป็นไร
ไต่
เฮ้ย เฮ้ยมันเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้ย
มันเป็นน้องไง
เดี๋ยวเราต้องเอากระต่ายไปเก็บก่อนแล้วแหละ
พ่อ
โอเคเพื่อนๆเราเจอ
มันเป็นน้อง
นี่เราก็เอากระต่ายกับเต่า
มันเป็นน้อง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราก็จบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอากระต่ายไปพักผ่อนก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านี่ก็คือเล่นสนุกๆกับกระต่ายกับเต่ากับโค้กบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนงั้น
บ๊ายบาย มันกระต่าย
วันนี้เราก็เลยเอากระต่ายมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็มากินโค้กกัน
เฮ้ยกระต่ายไม่เดิน
เพราะว่าเอากระต่ายมาออกกำลังกายฝากเพื่อนๆไลน์
ติดตามใจให้ช่องพุทธ YouTube ด้วยนะคะ
แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
เจอกันบ๊ายบา
เหงื่อออกหมดแล้ว
ย
เหงื่อออกหมดแล้วครับ YouTube ให้ต้นพิษดูต้นผุดด้วยนะคะบ๊ายบ
ครับ
บ๊ายบาย
าย